สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่อง Mitsu Man Standby นะครับผมกับผมเซลนัทนะครับกับ Suthornmotorsrinakarin นั่นเองนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมกับเจ้า Xpander GT คันด้านหลังนี้นะครับเป็น Xpander GT สีเทาดำนั่นเองนะครับกับชุดแต่ง Victor นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชุดแต่ง Victor กับสีเทาดำคันนี้ดูหล่อแค่ไหนนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า Xpander GT คันสีเทานี้หล่อแค่ไหนนะครับไปดูกันเลยครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าไปเริ่มนะครับจะแนะนำตัวรถก่อนนะครับตัวนี้จะเป็น Xpander GT ปี 2022 นะครับผมราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ 895,000 บาทนะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่ชอบสีขาวนะครับก็เพิ่ม 10,000 บาทเป็น 905,000 บาทนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า Xpander GT คันนี้เขาตกแต่งอะไรบ้างนะครับเริ่มจากเรื่องของฟิล์มนะครับตัวฟิล์มเราติดตั้งนะครับเป็นเซรามิกให้นะครับผมก็เป็นเซรามิกบาโวนะครับก็จะเป็นเครือเดียวกับไฮคูนั่นเองนะครับรับประกันให้ 7 ปีนะครับหลุดล่อนซีดจางสามารถเคลมได้ตลอด 7 ปีเลยนะครับผมเลื่อนลงมานะครับกับฝากระโปรงนะครับติดตั้งโลโก้ Xpander นะครับตัวนี้รถเป็นสีเทาดำนะครับโลโก้ลูกค้าเลือกเป็นโลโก้สีโครเมียมนั่นเองนะครับก็ดูหรูดูดีมากๆเลยนะครับเรื่องของกระจังหน้านะครับปี 2022 นี้ก็เป็นสีดำมาให้แล้วนะครับไม่ต้องทำสีแล้วนะฮะถัดลงมานะครับเรื่องของไฟหน้านะครับตัวไฟหน้านะครับจากปกติเป็นฮาโลเจนนั่นก็คือไฟสีส้มแบบ standard นั่นเองนะครับผมตอนนี้เราก็เปลี่ยนหลอดเป็น LED ให้เป็นไฟสีขาวนะครับสว่างชัดขับกลางคืนนี่เรียกว่าปลอดภัยกว่าเดิมแน่นอนนะครับสว่างตาจริงๆครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเรื่องของไฟด้านล่างตรงนี้จะไม่ใช่ไฟ daylight นะครับอันนี้จะเป็นไฟหรี่นะครับกับชุดแต่ง Victor นั่นเองนะครับชุดแต่ง Victor นี่เรียกว่าเรียบสวยเนียนนะครับแล้วก็เข้ารูปมากๆนะครับทำได้ดีเยี่ยมเลยนะครับในส่วนของการตกแต่งด้านหน้าก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อนะครับสำหรับด้านข้างนะครับมีตกแต่งอะไรบ้างนะครับนั่นก็คือนี่เลยครับเจ้ากันศาสตร์นะครับผมกันศาสตร์ด้านข้างนะครับเป็นกันศาสตร์โลโก้ Xpander ก็เรียกว่าเข้ารูปสวยงามนะครับตามแบบฉบับของตัวรถเขาเองนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับกับเบ้ารองมือนะครับเบ้ารองมือจับอันนี้ลูกค้าชอบที่เป็นโครเมียมนะครับเราก็จัดสรรให้ครับผมกับเบ้ารองมือแบบโครเมียมนั่นเองนะครับผมก็มีให้เลือกนะครับจะเป็นโครเมียมเป็นสีดำด้านดำเงาหรือว่าจะเป็น Kevlar ก็มีนะครับผมก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยครับสามารถเลือกได้เองเลยนะครับผมแล้วก็ถัดลงมานะครับเรื่องของชุดสเกิร์ตนะครับตัวชุดสเกิร์ตจะเป็นของ Victor นะครับผมก็เรียบเนียนสวยงามเช่นเคยนะครับมีขีดแดงด้านล่างตรงนี้ด้วยแล้วก็มีโลโก้ด้านท้ายที่เขียนว่า Victor นั่นเองนะครับเรื่องของล้อนะครับปี 2022 ก็จาก 16 ก็เป็นขอบ 17 นะครับเราก็สังเกตเห็นได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับว่าติดตั้งอะไรบ้างครับ เอาละครับมาต่อกันที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับ เรื่องของด้านท้ายนะครับผมก็จะมีกล้องหลังนะครับ กล้องหลังเนี่ยติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าลูกค้าอยากได้ความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ก็เลยติดเซ็นเซอร์ให้เพิ่มอีก 2 จุดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวฝาท้ายนะครับยังเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับมาพร้อมโช้คแบบใหม่พรีเมียมนั่นเองนะครับกระบอกก็จะใหญ่กว่าเดิมนะครับผมจากเดิมกระบอกจะเล็กรับประกันแค่ปีเดียวตอนนี้เป็นกระบอกใหญ่รับประกันให้ 2 ปีด้วยกันนะครับสามารถเคลมแล้วเปลี่ยนสินค้าได้เลยถ้ามีปัญหานั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของชุดสเกิร์ตนะครับชุดสเกิร์ตก็จะเป็นของ Victor นั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้เป็น Victor V1 นะครับก็มาพร้อมท่อคู่แบบเหลี่ยมนะครับตัวท่อคู่นะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับผมก็สวยงามดูเรียบหรูนะครับแล้วก็ท้ายเนี่ยดูใหญ่ดูเต็มแบบว่าดูดีมากๆเลยครับแล้วก็มีโลโก้ Victor คาดแดงแบบนี้มาให้ด้วยนะครับพร้อมด้วย diffuser ด้านล่างแบบนี้นะครับดูสวยงามมากๆเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับว่าภายในเราตกแต่งอะไรบ้างนะครับ เอาละครับมาต่อกันที่ด้านในนะครับก็ด้านในนะอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ standard ตอนนี้ที่แต่งกันเลยนะครับนั่นก็คือจอหน้า Android แบบ 10 นิ้วนะครับผมแล้วก็ยังมีจอกลางให้นะครับ 12 นิ้วนะครับตัวจอกลางเลือกได้นะครับ 10 หรือ 12 นิ้วนะครับแต่ถ้าใครที่กลัวจอกลางนั้นบังทัศนวิสัยนะครับก็แนะนำเป็นแบบ 10 นิ้วก็พอนะครับผมแต่ถ้าใครบอกว่ากระจกกลางไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วก็ 12 ไปเลยครับสามารถติดตั้งได้นะครับผมส่วน standard ของรถนะครับก็มาตัวหน้าจอนะครับเป็น High Contrast แบบเข็มเช่นเคยนะครับตัวพวงมาลัย 3 ก้านออกแบบใหม่นะครับกับโมเดล 22 นี้นะครับด้านขวาเป็น Cruise Control นะครับด้านซ้ายเป็น Audio Control นะครับผมเรื่องของแอร์นะครับก็เป็นแอร์แบบดิจิตอลไม่ใช่แอร์ออโต้นะครับเป็นแบบดิจิตอลต้องแยกกันคนละแบบกันนะครับผมตัวแอร์ดิจิตอลนี้ก็มาพร้อม Max Cool นะครับตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มความแรงลมนะครับแล้วก็เพิ่มความเย็นให้ได้บรรยากาศที่เย็นเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็เรื่องของเกียร์จากเดิมเป็นเกียร์เฟืองตอนนี้ก็เป็น CVT ให้แล้วนะครับมาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ออโต้โฮนั่นเองนะครับแล้วก็ภายในก็ตกแต่งใหม่นะครับเป็นสีโทนน้ำตาลดำนะครับผมกับโมเดล 22 นะครับส่วนอุปกรณ์ตกแต่งอื่นนั้นไม่ได้มีเพิ่มเติมภายในนะครับมีแค่จอหน้าแล้วก็จอกลางนั่นเองครับสำหรับภายในฮะ เป็นยังไงบ้างครับกับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับกับ Xpander GT ปี 2022 นะครับกับชุดแต่ง Victor นะครับแล้วก็มาพร้อมกับอุปกรณ์ภายในนั่นก็คือจอหน้าจอกลางนะครับผมแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ครับกับเบอร์ 0652370589 นะครับผมหรือว่า LINE ID ครับ 0831332304 นะครับผมหรือจะทักเข้าไปคุยกันในเพจก็ได้ครับกับเพจสุธรมอเตอร์พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.